สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็บ่าวจรก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องก็ เมื่อวานนี่ก็นอนหน้าคืนแรกเนาะก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่ไร่อยู่นา สิมาเบิ่งสาวผ่อนกับแม่เพิ่นเกือเป็ดเกือไก่เนาะพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสู้นำกัน นี่พี่น้องเป็ดไก่เฮากะ กะหลายพอสมควรเนาะ อยากขายอยู่พี่น้องก็ยังบ่ทันมีคนมาซื้อเนาะ ขายไปก็สิได้เบาบางไปนำพี่น้อง ก็สิบ่เปลืองข้าวเปลืองน้ำเนาะ อยู่ในกระสุ่มก็สิมี ไก่สี่โตเนาะ ไก่น้อยซุมนี้มันมักลงตะกร้าพี่น้องก็เลยค้างไว้เนาะ เอาก็สิเกลือไว้ต่างหากพี่น้อง แม่เพิ่นก็สิเกลือไว้ต่างหากเนาะ มาเบิดแล้วบ่เนี่ย
มันหมดหลาย หมดหลายแล้วไก่
สาวผ่อนมันก็เกลือเป็ดเนาะปันกันเกลือ แม่เพิ่นเกลือไก่สาวผ่อนเกลือเป็ดพี่น้อง
มือมีแต่หำสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทะเลไก่สิมาญาติเลยนี่
เป็ดไก่กับเกลือแยกต่างหากเนาะ
นี่ก็เล่าใหม่ มันกินหำแล้วบัดนี้ก็ให้ข้าวมันต่อยได้ทำดีบ่พ่อมันดอก
อืม
เกลือแบบทองแบบเป็ดมันใหญ่เลยเนาะ
เป็ดก็กำลังใหญ่พี่น้อง
มันกินแล้วจึงปล่อยออกมาขึ้นมา ยายให้ไก่นะ
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่พอดีเลยเลยพี่น้องเป็นการเป็นงานเนาะ ไก่ก็สิมีหลายหมู่หลายกลุ่มเนาะพี่น้องกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ บางกลุ่มก็ยังบ่ทันมาเนาะ
เพื่อที่เกลือทั้งนั้นแล้วทั้งนี้มัน
เฮาก็สิเกลือห้ำเนาะพี่น้องก็บ่ได้เกลือข้าวสารข้าวเปลือกเนาะ
กินหมดเลย กินผสมกันได้ข้าวสารข้าวเปลือกมันก็เกลือใหม่กัน
อืม
กินห้ำแน่กินข้าวเม็ดแน่เป็ดไก่กันเลย
กินหลายเนาะ ทางนี้สิเป็นกลุ่มไก่น้อยเนาะพี่น้อง เลี้ยงหลายโตก็บ่ไหวข้าวบ่ไหวน้ำเนาะ หมากะสี่ห้าโตเนาะพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่บ่ไหวข้าวบ่ไหวน้ำนะ นี่สิเป็นเป็ดน้อยเนาะพี่น้อง ตัวนี้แยกเกลือไว้เนาะ เอาขึ้นเกลือใส่รถเข็นรถยู่พี่น้อง อันนี้สงสัยคนละแม่กันเนาะ เป็ดน้อยเจ็ดโตพี่น้อง กินข้าวปลายเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแม่หนึ่งเนาะ แม่นี่ก็ลูกก็ใหญ่เติบเลยพี่น้อง แม่เดียวกันเนาะกับบ่าวจอนเอาเมื่อให้แม่เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ เป็ดไก่ไรโตเกลือกับบ่ค่อยอิ่มไปได้เนาะพี่น้อง เป็ดขึ้นมาจากแม่แล้วนี่
ฮะ
เป็ดขึ้นมาจากแม่แล้ว
สิบมาสองแม่ ก็เรือรุ่นลูกมันรุ่นใหญ่ได้สามตัว
อ๋อ อ๋อ
จะได้มันก็ตามหลังกันขึ้นมาก็เกลือใหม่ ลายช็อตกระจุกกระจิกลายอย่าง
บรรยากาศอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะพี่น้องยามแลงๆก้ากะเริ่มยาวเนาะพี่น้องกะอีกสองสามมื้อกะสีดำแล้วเนาะ จากมื้อใดแม่เพิ่นสิดำมื้อวันพุธพฤหัสบ่ได้ไงเพิ่นเว้าว่าสิดำ น้ำในไร่นาก็เริ่มบกแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นพ่อเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นกำลังขุดไปซะ อ๋อเพิ่นกำลังสิติดตั้งสายล่อฟ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นติดตั้งสายล่อฟ้าพี่น้องอยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้าก็ติดสายล่อฟ้าเนาะบ่ธรรมดา เรากำลังฟังสายอยู่เนาะ สายก็ฟังตามดิน เจ้าซื้อมาเท่าไหร่น่ารักมัน แปดร้อยปลาย รวมทั้งเบิดนี่พันปลายเนาะพี่น้อง มาติดไว้อยู่ไห่อยู่หน้าเนาะเวลาฟ้าห้องฟ้าหยังพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำสร้างใหม่เขาเนาะ ป้ากับลุงเพิ่นถังไว้เนาะพี่น้อง ใส่แฟงโซดาเซลเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทาง ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ป้าให้ลุง ถังน้ำสร้าง ติดตั้งสี่แผงเลยเนาะพี่น้อง อันนี้แบบเก็บไฟอยู่ในโตเนาะพี่น้อง บ่มีหม้อแบตเนาะแบบต่อตรงเปิดได้เลยพี่น้อง แต่เปิดได้แต่เวลามีแดดเนาะบ่มีแดดก็เปิดบ่ได้เนาะพี่น้อง น้ำเราก็ลองใส่กับพุยใส่ถังไว้เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าน้ำมันสิแห้งหรือบ่เนาะแดดก็บ่ค่อยแห้งพี่น้องแดดอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราสิลองเปิดเบิ่งว่าน้ำมันสิแห้งส่ำใดพี่น้อง นี่พี่น้องน้ำเราก็ แดดบ่ค่อยแห้งเนาะพี่น้องมันก็น้ำบ่ค่อยออกแห้งปานใดเนาะ ถ้าแดดแก่ๆช่วงบ่ายช่วงหยังน้ำก็เกือบเต็มท่อนะพี่น้อง นี่แดดอ่อนไฟมันก็บ่ค่อยแห้งเนาะ น้ำก็ใสคักเป็นหยังพี่น้อง คักแล้วมีครบสูตรเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาบัดนี้ ฟืนไฟน้ำเนี่ยก็มีครบเนาะ อยู่ไร่อยู่นาประจำก็พออยู่เนาะพี่น้อง ขาดอย่างเดียวเนาะขาดบ่มีแท่งน้ำเราเอามา เปิดน้ำเป่งใส่เนาะเปิดใส่แท่งน้ำเก็บน้ำไว้แล้วก็ เวลาอยากใส่ก็เปิดลงมาจากแท่งเนาะ มีแท่งน้ำนี่คักแล้วพี่น้อง สมบูรณ์แบบเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำในหนองในพายเนาะพี่น้องก็ฝนตกลงมาใส่ก็น้ำในหนองก็มีหลายเติบเนาะ ป้าลุงเพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อปลามาปล่อยเลยเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยจักถุงเนาะ ก็สิเบิดหลายแสนอยู่เนาะพี่น้องเห็นเพิ่นซื้อมาปล่อยสองเทื่อเลยเนาะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาจากถุง เพิ่นปล่อยจักถุงแล้ว ถ้าฝนตกมาใส่น้ำหลายก็น่าสิไปเบิดเนาะปลาก็ ปลามันก็ยังน้อยเนาะพี่น้องก็ สงสัยสิรอดออกจากตะนางออกเนาะ ตะนางตาข่ายที่เฮาค้างไว้น่าสิบ่อยู่เนาะ เผื่อมันใหญ่จักสิเหลือจักโตเนาะพี่น้อง เป็ดสองสามโตยังอยู่หนองอยู่พี่น้อง เอิ้นขึ้นไปหากินข้าวกินหยังก็บ่ขึ้นเนาะ เวลาเกลือก็บ่ขึ้นไป บัดหมูเกลือแล้วบัดแล่นขึ้นได้แบบนี้ บรรยากาศยามไร่ยามนาเฮาก็ม่วนไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องหาอยู่หากินก็หาหยังก็พอได้กินเนาะ หาหยังก็ได้ง่ายเนาะพี่น้อง ก็บ่คือยามแล้งยามหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งข้าวตัวเฮาหยอดไว้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเกิดหรือยังว่ามันยาวส่ำใดแล้วพี่น้อง บ่จอนก็บ่ได้มาเบิ่งแต่เฮิงเนาะตั้งแต่หยอดไว้ก็ยังบ่ทันเบิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นข้าวหน้าหยอดเนาะพี่น้องก็ ออกแล้วเนาะ นะเฮาก็เศษหัวตันไว้เนาะพี่น้องตันงัวตันหยางไว้เนาะ หัวเฮาก็เฮ็ดกับเบาลาวกับพ่อเฒ่าเนาะ สามคน เฮ็ดด้วยไม้สั่งไฟเนาะพี่น้องไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่ก็ตัดมาจากบ้านเบาลาวเนาะ ตัดใส่รถไถแก่มาพี่น้อง เฮ็ดหัวเฮาก็ใช้เวลาสองมื้อเนาะพี่น้องจังแล้วเนาะ เข้านาหยอดเนาะพี่น้อง ก็ออกอยู่เนาะ หากหยอดปีแรกเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าหรือบ่เนาะ สามไร่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าจักสอบเนาะสามไร่นี่ก็ ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง ปีนี้สิได้เข้าจักสอบนาดุดใหม่เฮา ได้บ่ห้าหกสิบสามไร่นี่ ถ้าเข้างามฝนดีก็น่าสิได้อยู่เนาะพี่น้อง ให้นี่หนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ แถวข้างนี้ยังบ่ค่อยออกปานใดเนาะพี่น้อง บางเม็ดก็ยัง พ้นออกจากดินอยู่เนาะ คือฝั่งนาสิออก เขียวงามครับพี่น้องฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันออกปานใดเนาะทันออกบ่เบิดพี่น้อง ข้างหน้าข้างหน้าพ่อมันก็สิปลูกมักโม่มักแตงไว้พี่น้อง อันนี้สิเป็นไร่ที่สองเนาะพี่น้อง ทั้งแก่พุ่นก็บ่ได้หยอดไว้เนาะพี่น้องมันดินมันแข็งเนาะมันหยอดบ่ได้เนาะ เอารถไปไถก็ไถบ่ได้พี่น้องมันเป็นดินโพนดินแก่นเนาะ บอนหยอดบอนบ่หยอดเนาะ บางคนก็หยอดเอาเนาะพี่น้องบางคนก็หว่านเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าหยอดกับหว่านตัวใดได้เข้าหลายกว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไร่ที่สามเนาะพี่น้อง เข้ากับบอนออกบอนบ่ออกเนาะ ค่อยว่าหยอดกับดำนี่ค่อยว่ายันสู้ดำบ่ได้เนาะค่อยว่าดำน่าสิได้เข้าหลายกว่าพี่น้อง ก็หยอดมันก็สบายไปแนวหนึ่งเนาะมันก็บ่เมื่อยเฮาเนาะพี่น้อง หยอดมันก็เบาแห้งเฮาไปนำเนาะ บางบ่อนเฮาก็ดำเอาเนาะบางบ่อนเฮาก็หยอดพี่น้อง น้ำในไหนาเฮาก็มีหลายอยู่เนาะพี่น้องก็มีเป็นบางไร่เนาะ บางไร่ก็สิมีเหลือค้างไว้อยู่เนาะพี่น้อง ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ดำโพงหรอกเนาะพี่น้องก็คือสิได้ดำน้ำปีนี้ ดำหน้าก็ซอยกันดำหลายคนก็คือสิแล้วไว้อยู่เนาะพี่น้องปีนี้ คือบางคนเขามีเงินก็เขาก็จ้างเอาเนาะ พวกได้จ้างเขาก็แล้วไว้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามไร่ยามนาเนาะพี่น้องบ่าวจอนก็คือสินอนไร่นอนนาประจำเนาะช่วงนี้ คำบ่แล้วเข้าแล้วน้ำเนาะพี่น้องก็จะสิได้เข้ามื้อนอนบ้านเนาะ เพราะว่าถ้าเฮานอนบ้านก็เผื่อไปเผื่อมาก็สายแล้วเนาะ เลยนอนนาเนาะพี่น้องตื่นเช้ามาก็สิได้ ดำไร่ดำนาแต่เช้าเนาะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนแน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็ขอตัวลาก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง